SuphanFC News วันนี้ขอพาคุณผู้ชมมาติดตามความเคลื่อนไหวและความพร้อมของ Suphanburi FC สโมสรชั้นนำแห่งศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกหลังจากที่เพิ่งจะบุกไปพ่ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ด0-1แบบน่ายกย่องหัวจิตหัวใจเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยสัปดาห์นี้ทัพช้างศึกยุทธหัตถียังคงฝึกซ้อมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเพื่อเตรียมความพร้อมในเกมปลดล็อกที่จะเปิดบ้านรับมือการท่าเรือ FC ในวันพุธที่ 19 สิงหาคมนี้เวลา 19 นาฬิกาสภาพความพร้อมล่าสุดจะยังไม่สามารถใช้งานคาเมโล กอนซาเลส เซอร์จิโอ ฟานได อัธพลกันหนูและชาริล ชะปุยได้จากปัญหาการบาดเจ็บ อย่างไรก็ตามข่าวดีของทีมก็คือไม่มีผู้เล่นรายใดที่ติดโทษแบนโดยบรรดาผู้เล่นตัวหลักที่ได้พักเพื่อเซฟใบเหลืองและรักษาสภาพร่างกายในเกมกับบุรีรัมย์จะกลับคืนสู่ทีมอีกครั้งแบบยกเซตไม่ว่าจะเป็นมาซิโอ โรซาริโอ เดชาสะอาดโฉมณัฐพงษ์สมณะ จักรพันธ์พรใส อังเดลุยส์ไลเต้ ชาคริตบัวทองรวมไปถึงสุมัญญาภูริสายโดยเป็นที่คาดกันว่าโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะกุนซือชั่วคราวน่าจะจัดทัพผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามเพื่อเก็บ3แต้มต่อหน้าชาวสุพรรณก่อนพักเบรก3สัปดาห์เพื่อหลีกทางให้กับทีมชาติไทยในขณะที่การท่าเรือ FC ของสมชายซับเพิ่มได้พักมาเต็มอิ่มจากการที่ไทยพรีเมียร์ลีกเลื่อนโปรแกรมลงเตะกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสภาพทีมจะปราศจากศิวกรจักขุประสาทและเคนวินเซนต์เนื่องจากอาการบาดเจ็บส่วนรายอื่นๆพร้อมลงสนามทั้งเอกภูมิโพธารุ่งโรจน์ลีโฮกอกาอันดาซารุตะฮิโรโนริธีรวัฒน์มัครมสมปองสอเลบรวมไปถึงวุฒิชัยทาทองเรามาฟังบทสัมภาษณ์ของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะเกี่ยวกับความพร้อมก่อนเจอกับการท่าเรือ FC ในวันพุธที่ 19 สิงหาคมนี้กันเลยครับ
ก็คือเราต้องใช้ผู้เล่นอีกชุดไปเล่นเพราะว่าเรามี มาเซโอสามเหลืองนะครับหลุยสามเหลือง แล้วก็เดชา นะครับซึ่งเราคิดแล้วว่าวันที่19เนี่ยสำคัญมาก เพราะอย่างวันที่เจอบุรีรัมย์เนี่ยเราอยากให้เด็กที่ ไม่เคยได้มีเกมเนี่ยลงเล่นดูซึ่งเขาก็ทำได้ดีนะครับ ก็ เราก็ยังมีผู้เล่นบาดเจ็บ ก็คือคาเมโลกับฟานไดนะครับ นอกนั้นก็ คิดว่าน่าจะสมบูรณ์หมดครับคือเราคิดว่ากับท่าเรือเนี่ยเราก็จะทำให้ดีที่สุดแต่อย่างน้อยเนี่ย เราก็หวังจะเก็บ3แต้มแน่นอนครับ
อย่าลืมนะครับกำลังใจเท่านั้นที่สำคัญที่สุดรวมพลังปิดเมืองสุพรรณปลดล็อกใส่การท่าเรือ FC แล้วพบกันวันพุธที่ 19 สิงหาคมนี้ณสุพรรณบุรีสเตเดียมถ่ายทอดสดทาง True Sport 5 ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปเลือกสุพรรณเราไม่ทิ้งกันแล้วเราจะกลับมา Suphanburi FC สู้